ว้าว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 สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้มาพบกัน ช่วงนี้นกทานอาหารอะไรก็จะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่า พอดีเจอสมุนไพรเป็นหมอพื้นบ้านดีเด่นที่รู้จักกับท่านมานานแล้วก็ท่านทำยาสมุนไพรนะคะ มีสมุนไพรมากกว่า 8 ชนิดนะคะทำไมนกบอกว่าช่วงนี้นกทานอาหารได้รู้สึกสบายใจขึ้น เพราะว่าโดยตัวเองเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ย การระบบการเผาผลาญหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะรู้ว่ามันไม่เหมือนวัยรุ่นนะคะ แต่ว่าเมื่อได้ มาได้ยามาได้สมุนไพรล้างบาดาลนะคะสมุนไพรล้างบาดาล2 เม็ดเนี่ยเหมือนกันเราได้ขับเมือกมันในลำไส้แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเราเบาๆขึ้น แล้วก็ เป็นการดูแลและบำบัดด้วยนะคะนกขอแนะนำนะคะสมุนไพรล้างบาดาลนะคะ มีมากกว่า 8 ชนิด คุณหมอพื้นบ้านเป็นคุณหมอพื้นบ้านดีเด่นเชื่อได้นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษาและเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ น้องวรรณรัตน์ค่ะ